เกษตรเขาเกษตรเรา สนับสนุนโดย
คูโบต้า DC 70 Pro Series คล่องตัวได้ดั่งใจ ผลผลิตสะอาด ทีมบริการเร็ว ไม่รอใคร มั่นใจได้จากคนที่ใช้แล้ว ตอบทุกมิติของการเกี่ยวนวดข้าว ต้องคูโบต้า DC 70 Pro Series
สวัสดีครับเกษตรเข้าเกษตรเราวันนี้เรามากันที่แมคโครแจ้งวัฒนะนะครับแมคโครประกาศความมุ่งมั่นด้านอาหารปลอดภัยหนุนเกษตรกรลดใช้สารเคมีพร้อมสานต่อโครงการส้มปลอดภัยคนไทยยิ้มได้สู่ปีที่ 9 บริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนสานต่อโครงการส้มปลอดภัยคนไทยยิ้มได้ปีที่ 9 ขยายจำนวนกลุ่มเกษตรกรที่ร่วมโครงการลดใช้สารเคมีครอบคลุมพื้นที่เพาะปลูกกว่า 20,000 ไร่พร้อมตรวจเข้มตลอดห่วงโซ่ตั้งแต่แปลงปลูกถึงมือผู้บริโภคสร้างผลตอบรับดีต่อเนื่องคาดทั้งปี 2565 รับซื้อกว่า 45,000 ตันสร้างรายได้มั่นคงให้เกษตรกรไทย
ครับก็ถือว่าเป็นความร่วมมือนะครับ ของทุกภาคส่วนเลยเป็นการบูรณาการร่วมกันตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะครับเป็นโครงการที่ดีแล้วก็ ทราบว่าทำมา 9 ปีแล้วเนี่ยส่งผลให้กับพี่น้องเกษตรกรเองจะได้ปรับตัวนะครับในการ ลดละเลิกใช้สารเคมีแล้วก็ผู้บริโภคเองนะครับก็จะได้สินค้าที่ปลอดภัยนะครับได้บริโภคส้มที่มีคุณภาพปลอดสารนะครับตามสโลแกนนะครับส้มปลอดภัยคนไทยยิ้มได้ครับ ครับเนื่องจากส้มก็เป็นเหมือนกับผลไม้ทั่วไปที่มีรสหวานก็จะมีแมลงนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องใช้สารเคมีบ้างนะครับในบางช่วงเวลาแต่ก็ทางกระทรวงเกษตรเองโดยกรมวิชาการเกษตรเราก็เข้าไปให้ความรู้แล้วก็ควบคุมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการตรวจย้อนกลับนะครับการทิ้งช่วงเวลาในการเก็บเกี่ยวเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะพักส้มนะครับแล้วก็ ตัดส้มเนี่ยหลังจากที่ใช้สารเคมีไปแล้วระยะเวลาหนึ่งเช่น14 วัน 21 วันหรือยา2 เดือนก็แล้วแต่เนี่ยก็จะได้ส้มที่สามารถ ขจัดสารพิษออกไปได้แล้วก็เป็นส้มปลอดภัยครับแน่นอนครับในเรื่องของ ผลไม้นะฮะหรือว่าสินค้าทางการเกษตร มาตรฐานถือเป็นสิ่งที่สำคัญ การที่ทุกท่านได้เข้ามาร่วมแล้วก็ได้นำไปสู่ พืชผลไม้ที่ปลอดสารตรงนี้แล้วเนี่ยอยากให้รักษาคุณภาพรักษามาตรฐานนะครับการ ปรับหรือการไปทำแล้วก็ปล่อยปละละเลยเนี่ยมันเหมือนกับเราทำลายบ้านตัวเองนะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรรักษามาตรฐานตรงนี้ได้ผมเชื่อว่ามาตรฐานตรงนี้นอกจากในประเทศแล้วเรายังสามารถส่งออกไปต่างประเทศได้เพราะต่างประเทศนั้นค่อนข้างจะมีมาตรฐานสูงนะครับ เหมือนกับที่ท่านรัฐมนตรีได้บอกว่าเรื่องทุเรียนอ่อนหรืออะไรต่างเราทำแล้วก็คือเหมือนกับทำลายเกษตรกรด้วยกันเองเพราะฉะนั้นก็ขอร้องว่าพี่น้องเกษตรกรคงจะต้องใส่ใจนะครับให้สินค้าของพวกเราเนี่ยมีคุณภาพสร้างชื่อเสียงทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศแล้วก็ในอนาคตประเทศไทยก็จะเป็นศูนย์กลางในการที่จะจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรออกไปได้ทั่วโลกครับ
แมคโครก็ต้องถือว่าเป็นปลายน้ำนะคะ แต่ว่าเราก็มีหน้าที่สำคัญ เพราะว่าเราเป็นปลายน้ำที่มีความใกล้ชิดกับผู้บริโภคนะคะ ลูกค้าเราเป็นทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ผู้บริโภคทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องส่งมอบอาหารที่ปลอดภัยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราเองก็มีซัพพลายเออร์หรือผู้ที่ส่งสินค้าให้เราเป็นเกษตรกร เราก็มีอีกหน้าที่หนึ่งในการที่สนับสนุนเกษตรกรให้มีผลผลิตที่ขายได้อย่างยั่งยืนนะคะ เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นตัวกลางเป็นช่องทางจำหน่ายเนี่ยแมคโครสามารถที่จะ จับมือกับหลายภาคส่วนนะคะที่จะทำให้โครงการส้มปลอดภัยคนไทยยิ้มได้เนี่ยยั่งยืนมาถึงปีที่ 9 แล้วนะคะ ตั้งแต่ปีที่ 1 เป็นต้นมาเนี่ยเราก็จับมือร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงเกษตร แล้วก็หน่วยงานราชการอย่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งช่วยเราได้เยอะมากเลยในเรื่องของการที่จะให้องค์ความรู้นะคะให้กับเกษตรกรที่อยู่ในเครือข่ายกับเราว่าทำยังไงจะลดใช้ยาฆ่าแมลง หรือถ้าจำเป็นต้องใช้จะมีระยะพักยังไง อันเนี้ยพัฒนากันมา 9 ปีต้องบอกว่าส้มที่แมคโครเนี่ย ปลอดภัยมากๆนะคะ แล้วเรามีประสบการณ์เรียนรู้มาเยอะมากมาย วันนี้จำนวนไร่จำนวนเกษตรกรที่เข้ามาในโครงการเนี่ยก็เยอะมากมากถึง 20,000 ไร่นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจ และเราก็เชื่อว่าอย่างเทศกาลปีใหม่ เทศกาลตรุษจีนที่ใกล้จะมาถึงเนี่ยส้มจะยิ่งเป็นที่ต้องการมากเข้าไปอีก แล้วถ้าเราทำให้ผู้บริโภคมั่นใจ แล้วก็หันมาสนใจทานส้มไทยๆเนี่ยนะคะ คิดว่ามีประโยชน์มากๆ อันนี้เป็นหน้าที่สำคัญของแมคโครเลยค่ะ มีเป้าหมาย 4,500 ตันนะคะ แต่ช่วงที่จะถึงช่วงปีใหม่เนี่ยเราก็คิดว่าจะเป็นช่วงที่ขายได้ดีนะคะ ตอนนี้เรา 4,000 กว่าตันแล้ว อีกประมาณ 500-600 ตันนะคะ คุณสมนึกเราจะขายอีกสักเท่าไหร่ช่วงนี้นะคะ ปีใหม่และตรุษจีนจะขายได้อีกเยอะค่ะ
คูโบต้า DC 70 Pro Series คล่องตัวได้ดั่งใจ ผลผลิตสะอาด ทีมบริการเร็ว ไม่รอใคร มั่นใจได้จากคนที่ใช้แล้ว ตอบทุกมิติของการเกี่ยวนวดข้าว ต้องคูโบต้า DC 70 Pro Series
เกษตรเขาเกษตรเรา